คนในพื้นที่มองภาพเงาบนยอดเขา แค่ภาพลวงตา ผู้กำกับดังชี้ เป็นแสงเงากระทบหมอก คนในพื้นที่มองภาพเงาบนยอดเขาคล้ายพระธุดงค์ แค่ภาพลวงตา ด้านผู้กำกับภาพยนตร์คนดัง ร่วมวิเคราะห์ ชี้น่าจะเป็นแสงเงาที่ตกกระทบบนหมอก จนเกิดเป็นภาพเงาขนาดใหญ่ เกิดเป็นภาพฮือฮาทั่วโลกโซเชียล สำหรับคลิปเหตุการณ์ประหลาดในวันมาฆบูชา ที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งบันทึกภาพจากยอดเขาคิชฌกูฏ เผยให้เห็นเงาของสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์เคลื่อนไหวอยู่บนยอดเขาอีกลูกที่อยู่ห่างออกไป และหายลับเข้าไปในยอดไม้ ลักษณะท่าทางคล้ายพระธุดงค์ จนทำให้ผู้พบเห็นขนลุก และบ้างก็เชื่อว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์นั้นสำหรับเรื่องนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ นายวศินทร์สิงห์ขอนโอลารึก ผู้โพสต์คลิปได้เปิดใจกับรายการทุบโต๊ะข่าวทางช่องอมรินทร์ทีวี โดยได้ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะตนเดินทางไปไหว้พระขอพรที่เขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีขณะนั้นมีทะเลหมอกเยอะมาก ตนมองไปที่เขาอีกลูกที่ห่างออกไปราว สิบ กิโลเมตร ก็เห็นมีสิ่งเคลื่อนไหว ลักษณะคล้ายกับพระเดินไปบนยอดเขา จึงเรียกเพื่อนให้ดูแล้วรอถ่ายคลิป ซึ่งขณะนั้นกลุ่มเพื่อนๆและนักท่องเที่ยวที่ยืนถ่ายกันอีก ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนต่างก็เห็น และร้องสาธุขึ้นสามครั้ง พร้อมกับยกมือไหว้ทั้งนี้ส่วนตัวตนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ แต่มาเจอกับตัวก็ขนลุก นอกจากระหว่างที่ตนลงมาจากยอดเขา ก็ได้นึกในใจว่า หากสิ่งที่เห็นนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง ก็ขอให้สิ่งนั้นมาเข้าฝันตน ซึ่งเมื่อตนมาถึงที่รถ ปรากฏว่าสตาร์ทรถครั้งที่หนึ่งไม่ติด ครั้งที่สองก็ไม่ติด ตนตรวจสอบน้ำมันและทุกอย่างปกติตนจึงยกมือไหว้พร้อมบอกว่าหากสิ่งที่ตนพูดแล้วเกิดลบหลู่ ลูกขอขมา จากนั้นก็สตาร์ทรถอีกครั้ง ปรากฏว่าเครื่องติดทันที นายวศินทร์ยอมรับไม่ทราบว่าสิ่งที่เห็นคืออะไร แต่ได้สอบถามคนในพื้นที่ กรรมการของเขาคิชฌกูฏก็ระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ และ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ และยืนยันว่าตนไม่ได้ตัดต่อภาพ เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริง ขณะที่นายปรัชญาปิ่นแก้ว ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง ก็ได้ร่วมวิเคราะห์หลังเห็นคลิปดังกล่าว ยืนยันว่าคลิปถ่ายขึ้นจากสถานที่จริง ไม่ได้มีการตัดต่อจากคอมพิวเตอร์ แต่หากมองขนาดของวัตถุที่ปรากฏในภาพ อาจเป็นเพียงแสงเงาที่ตกกระทบกัน จนเกิดเงาบนเมฆหมอกในบริเวณนั้น เพราะในภาพนั้นหมอกค่อนข้างเยอะ คล้ายการฉายไฟเข้าหาคน จนเกิดเป็นภาพเงาขนาดใหญ่บนผนัง อยากให้มองว่าถ้าเป็นคนเดิน คนจะต้องตัวใหญ่มาก และลักษณะการเดินก็เป็นการเดินลอยบนยอดไม้ ทั้งที่คนคงไม่สามารถเดินบนยอดไม้ไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ตนค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นการเตรียมการของบุคคลบางกลุ่ม ที่รอคนมาอยู่ในจุดนั้น แล้วจึงทำให้เกิดภาพ คล้ายในอดีตที่มีคนเคยเห็นยานบินบนท้องฟ้ามาแล้ว ขณะเดียวกันได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อีกรายหนึ่ง เป็นคนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงคลิปดังกล่าว โดยชี้แจงว่าตนเห็นสภาพความเป็นจริงมาหลายครั้งแล้ว มั่นใจว่าคลิปถูกถ่ายจากสะพานช้าง ถ่ายไปยังที่ว่างซึ่งเป็นลานจอดฮอ ซึ่งถ้ามีหมอกก็จะเห็นเป็นภาพมิติเดียว ลวงตาเราได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ